ตอนนี้นะครับผมเดินมาถึงบูธ AUDI นะครับภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในบูธ AUDI แน่นอนจะมีขนมาทุกรุ่นครับที่มีจำหน่ายในประเทศไทยครับ จะมีรายละเอียดแต่ละคันเป็นยังไงบ้างในบูธเขาจะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูทีละคันครับ จอดอยู่หัวมุมแบบนี้นะครับ ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับของบูธ AUDI นะครับ นั่นก็คือ Audi คิว แปด e-tron นะครับ เป็นยนตรกรรมไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในตระกูล e-tron ที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในรุ่นย่อยนะครับ แต่ต้องเรียกต้องอ่านนะ เพราะว่ายาวมากครับ เป็น Audi คิว แปด Sportback e-tron ห้าสิบห้า Quattro S-Line Black Edition อีกต่างหากนะ โอ้โห มันเป็นรุ่นย่อยนะครับ ย่อยเป็น S-Line ไม่พอครับ ยังเป็น Black Edition อีกต่างหากครับ ตัวนี้ครับจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ขับเคลื่อนแบบ Quattro แบบมอเตอร์คู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้กำลังรวมได้สูงสุดนะครับที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ และสามารถทำระยะทางวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วยนะครับ โดยจะรองรับ กำลังไฟในแบบ เอ ซี นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ และแบบ ดี ซี นะครับ สูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แน่นอนครับ พอบอกว่าเป็น Quattro ก็ต้องขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้ ศูนย์ถึงร้อย เขาเคลมไว้ ห้าจุดหก วินาที แต่จะบอกว่าไซส์ คิว แปด เนี่ยเป็น เอส ยู วี ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆนะฮะ มันวิ่ง ห้าจุดหก วิได้เนี่ย มันไม่ธรรมดาครับ มาเดิมดูจากตัวรถดิครับ ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่มากๆจริงครับ โดยเฉพาะล้อนะครับ ล้อที่เขาใส่มานี่โห เขาต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเขาจะออกแบบให้ค่อนข้างแบบเรียบแบบนี้นะ เพราะว่าต้องการในเรื่องของ แอโรไดนามิก แบบสุดๆนะ เพื่อให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลมากที่สุดนะครับ ตัว Max ครับจะเป็น Max ชุดของ อาร์ เอส นะครับ ไซส์ยางจะเป็น สองหกห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับ ช่วงล่างผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นถุงลมนะ เปิดออกมาเนี่ยไปดูภายในสิครับ ตัวเบาะสีดำนะครับ แสงมันอาจจะเป็นม่วงๆนะ แต่ว่าตัวเบาะนั้นเป็นสีดำนะครับ เป็น diamond cut นะครับ หน้าจอสกรีนแบบ dual นะครับ ด้านบนกับด้านล่าง ด้านบนก็จะเป็นเพื่อ infotainment นะครับ แล้วข้างล่างก็เป็นพวกควบคุมระบบความสะดวกสบายอย่างแอร์นะครับ แล้วก็จะมีตัว Virtual Cockpit ตรงนั้นนะครับ แล้วก็การออกแบบมันต้องบอกว่าคล้ายๆกับตัวที่เป็นรุ่นอื่นๆนะครับของทาง AUDI นะครับ แล้วก็จะมีตาคำว่า e-tron นะครับ e-tron นี่คือตระกูลของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ทุกรุ่นนะครับ แล้วแถมมีชุดแต่ง S-Line เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ ก็จะมีตัวเป็น S-Line ครับ แล้วก็จะมีตา e-tron บนพื้นนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมอานี่ไงฮะ เป็นแสงไฟนะครับ มีราวหลังคานะครับ หลังคากระจกครับ ไม่ใช่หลังคา panoramic sunroof นะครับ เป็นหลังคากระจกธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีคำว่า e-tron อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ล้อหน้าครับ เราจะเห็นคาลิปเปอร์นะครับ นี่สีแดงสดแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าต้องรองรับการเบรกจากความเร็วสูงได้นะครับ แล้วมาดูด้านหน้านะครับ ไฟหน้าครับเป็น Matrix แอล อี ดี แน่ๆนะครับ แล้วก็ตัวโคมนะครับ มีไฟ Daytime Running Light อยู่ตรงนี้ ไม่มีไฟตัดหมอกแต่มีเซ็นเซอร์นะครับ มีชุดแต่ง Black Edition ตรงนี้ครับ มีคำว่า e-tron อยู่ตรงนี้ครับ ตราของตัว AUDI ครับแม่ ไม่ใช่นูนๆนะครับ เป็นเรียบๆนะ สวยงามครับ ตามสไตล์ของเขาเลย เอาคร่าวๆนะ เราจะไม่ได้ดูเยอะนะครับ เอาว่า รถภายในบูธของตัว Audi เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ นี่เราเปิดมานะครับ ด้านหลังครับ มีแอร์ให้นะครับ แล้วก็จะมีตัวควบคุมนะครับ น่าจะแยกโซน สี่ โซนได้นะครับ แล้วก็มีตัว เบาะนะครับ นี่ เอาไว้เก็บของได้นะครับ แล้วก็เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นตัววางแก้ว อะไรอย่างนี้ก็ตามสไตล์เขานะฮะ ก็สบายๆนะข้างหลังหรูหราแน่นอนนะครับ อ่า ขยับมาด้านท้ายนิดหน่อยนะฮะ จะมีตัวที่เป็น ducktail ตรงนี้เลยนะครับ มีตา คิว แปด เห็นไหมใหญ่โตมโหฬารครับ ด้านล่างครับ มีช่องที่เป็น diffuser ตรงนี้นะครับ เป็นชุดแต่งสีดำนะครับ สไตล์ Black Edition ครับ มีกล้องด้านหลังให้ครับ ประตูไฟฟ้าแน่นอนครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวของช่องเก็บสัมภาระนะฮะ เปิดตรงนี้มาก็จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นกระทะล้อนะครับ เห็นไหม อ่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับที่เรามาดูกันนะครับในรอบนี้ของตัวบูธ Audi นะครับ ซึ่งเขาก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับอ่าเราไปดูวนนู้นเลยนี่คันนู้นเลยฮะไฮไลท์เหมือนกันนะครับ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทนะตัวนี้ นี่คือ RS Q แปด Quattro นะฮะ นี่ตัวนี้ไม่ใช่รถไฟฟ้าแล้วนะครับ ตระกูล อาร์ เอส นี่ก็ประมาณตระกูล เอ เอ็ม จี ของทาง Mercedes หรือว่าตระกูล M ของทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยครับ ต้องบอกว่าแรงจริงๆครับ และรถของ Audi เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาขับดีอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ครับจะใช้เครื่องยนต์ วี แปด นะครับ เป็นแบบ Mild Hybrid นะครับ เครื่องยนต์ สี่จุดศูนย์ ลิตร หกร้อย แรงม้า แปดร้อย นิวตันเมตรนะครับขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Quattro นะครับทำศูนย์ถึงร้อยได้ สามจุดแปด วินาที เร็วกว่าคันรถไฟฟ้าเมื่อกี้ครับ top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็ใครจะขับได้ขนาดนั้น แหมเร็วเหลือเกินนะครับ ก็ตามสไตล์ครับของทาง Audi เขาจะเป็นชุดแต่งนะครับ สีดำตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่แม้กระทั่งตัวตราของตัว Audi เองก็จะเป็นสีดำนะครับ มีคำว่า RS Q แปด ตรงนี้นะครับ มีชุดแต่งนะครับด้านล่างแบบนี้นะครับ สีดำนะฮะ แล้วก็มีตัดขอบให้มีความเหมือนกับเพิ่มความหรูหราไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไฟหน้า Matrix แอล อี ดี แน่นอนนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีไฟตัว Daytime Running Light แบบนี้นะครับ ล้อนี่ครับมาดูสิครับ โอ้โห ผมต้องบอกว่า ไม่ค่อยเห็นล้อขนาด ยี่สิบสาม นิ้วแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ลายสวยมากนะ สีดำสีเงินนะครับ ไซส์ยางคือ สองเก้าห้าทับสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบสาม เอ็กซ์ แอล ด้วยนะครับ ของของ Continental นะใส่มาเจ๋งมากๆครับ ลายแม็กซ์ก็สวยงามครับ ด้านข้างอาจจะเรียบๆนะไม่ได้มีชุดตกแต่งอะไรมากมายนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับเขาใช้ยางไซส์เดียวกันไหมนะฮะล้อหลังนะเขาใช้ไซส์เดียวกันนะครับ คือ สองเก้าห้าทับสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบสาม ครับ มีคาลิเปอร์เบรกของ RS ตรงนี้ด้วยนะสีแดงดำนะครับสวยงามมากๆ มือจับประตูก็จะเป็น Keyless Entry เหมือนกันใช้ได้ สี่ ประตูนะครับ เปิดเข้าไปนี่อ่าเบาะสไตล์ racing นะครับ ตรา RS นะครับ แล้วก็โอ้โหสัมผัสดีมากๆนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะ ปรับได้นะครับ นี่มีหัวเกียร์แหมแต่หัวเกียร์ไม่ค่อย racing เท่าไหร่นะ สไตล์แบบทั่ว ๆ ไปเลยนะแหมถ้าแบบแหมออกแบบให้มันแตกต่างอีกนิดนึงนะก็จะดีครับ ตัวหน้าจอนะครับ แบ่งเป็น สอง อันเหมือนกันครับ เป็น Dual นะครับ ข้างบนเป็นตัว Infotainment แล้วก็ข้างล่างเป็นตัวปรับแอร์เนาะแล้วก็จะมี Virtual Cockpit ตรงนี้นะครับ มีนู่นนี่นั่นมากมาย เราคงไม่ดูละเอียดนะครับ ดูคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็จะมีชุดแต่งอันนี้เป็น Kevlar แท้ๆแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะแหมเพิ่มความเบานะแต่ข้างหลังนะครับ แน่นอนครับสไตล์ คิว แปด เขาอะครับ ก็จะไม่ปล่อยให้ความหรูหราทิ้งไปไหนอยู่แล้วนะ ข้างหลังต้องนั่งสบายนี่เห็นไหมข้างหลังแอร์แบ่งโซนสองข้างแน่นอนครับ แล้วก็จะมีแอร์ให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีชุดที่เป็นม่านบังแดดนะครับ ตรงนั้นนะครับ น่าจะเป็นแบบไฟฟ้าไหม ใช่ครับเป็นแบบไฟฟ้าครับนี่จะเป็นก้านขึ้นมานะ นี่แล้วก็จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบด้วยนะ นี่เท่ซะไม่มีนะ ใหญ่โตนะครับ ตามสไตล์ครับเปิดมานี่มีช่องที่วางแก้ว เอ้ยเท่ อันนี้เท่ อันนี้เท่ อันนี้เท่นะครับ แล้วก็อ่าดีเลยนะวัสดุดีมาก มีไฟสองเท้านะครับ ที่ประตูหลังยังมีไฟสองเท้าให้ด้วยต่างหากนะฮะ นี่เท่จริงๆครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆงามๆแบบนี้ กระจกนะครับ บานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตา ออดี้สีดำแบบนี้ และแน่นอนครับว่าประตูไฟฟ้าแน่นอนนะครับ นี่มีตัวกันรอยนะครับ scuff plate ตรงนี้นะครับ เปิดข้างใต้นี้มีอะไรนะฮะอ่าไม่มียางอะไหล่ก็จริงนะฮะ แต่นี่มันจะเป็นชุดเหมือนกับว่า เรื่อง Mild Hybrid นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะฮะอ่ะแล้วก็ปิดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งโอ้โห ผมไม่อยากฟังเสียงเลยนะ ภายใต้ท่อครับก็จะมีสิ่งที่ซ่อนเอาไว้อยู่ในนี้นะครับ นี่ท่อคู่แบบนี้นะฮะด้านขวาเขาก็มีนะ นี่นะฮะแล้วผมเชื่อว่าออกจริงแน่นอนครับ เครื่องยนต์ วี แปด นะฮะไม่ต้องห่วงครับ ต้องระบายอากาศเยอะๆแน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นชุดแต่งมี diffuser นะครับ มีไฟท้ายลากท้ายยาวแบบนี้คล้ายๆกับตัวรถไฟฟ้าทั่วๆไปเลย โอ้โห นี่ต้องบอกว่าความใหญ่ความหรูความแรงนะครับ มันมาอยู่ในคันเดียวกันครับ ภายใต้ราคา สิบเอ็ด กว่าล้านนะฮะอ่าใครสนใจก็ลองมาดูได้ครับที่บูธ Audi นะครับที่งาน Motor Expo นะ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆครับจะมีรุ่นอื่นไหมนะครับ แน่นอนครับ TT Coupe ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ คันนี้ครับเราขับกันไปหลายรอบแล้วครับ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้ครับ สบายสบายครับ ซื้อง่ายเป็นรถสปอร์ตที่จับต้องได้ง่ายมาก ๆแล้วนะครับสำหรับเมืองไทยนะครับ คันนี้ก็เป็น Audi คิว แปด นะครับอ่าไปดูอีกนะครับ มีอะไรอีกนะ นี่โปรโมชั่นเขาเยอะนะครับ เป็นต้นนะ มาดูคันนี้ คิว เจ็ด หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ นะครับ E Quattro นะครับ S-Line Black Edition ครับ ตัวนี้เนี่ยโปรโมชั่นที่ใส่มาคือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี หรือแถมประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน ห้า ปี โอ้โห ต้องบอกว่าประกันภัยรุ่นนี้ครับ ไม่น้อยนะ คุณจะเอาปลอดดอกเบี้ย สี่ ปี หรือว่าคุณจะเอาประกันภัย ห้า ปีนะ ก็ลองเลือกเอาครับ ราคารถเพียงแค่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่ ตัวนี้เป็น AUDI คิว เจ็ด นะครับเอามาดู คิว ห้า บ้างครับ ลดขนาดลงมาเล็กน้อยครับ เหลือ สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รับโปรอะไรบ้างอ่ะดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าจะเอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก ปี ผ่อน สามหมื่นหกพัน ครับ หรือจะเอาประกันภัยชั้น หนึ่ง ห้า ปี เลือกเอาได้เลย โปรโมชั่นเพียบนะฮะ ขยับมาอีกนิดนึงครับ ตัวนี้เป็น คิว ห้า Sportback ที เอฟ เอส ไอ E นะครับ พอ E ปั๊บมันก็คือ Plug-in Hybrid นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองพัน ซีซี นะครับ บวกระบบ พี เอช วี เข้าไปนะครับทำให้ตัวนี้แรงสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ วิ่งได้ไกลด้วยระบบไฟฟ้า ห้าสิบสี่จุดสาม กิโลเมตรครับขับเคลื่อน สี่ล้อแบบ Quattro ด้วยนะครับสี่ล้านหนึ่งนะครับสี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เดินขยับมาอีกนิดนึงฮะ มาที่คันนี้เลยครับ คันนี้ก็จะเป็น คิว สาม Sportback ครับ ตัวนี้ สามล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นเหมือนคันเมื่อกี้เลยครับ ลองเลือกดูครับว่าตัวไหนครับ มันจะเจ๋งสำหรับคุณครับ นอกจากรถอเนกประสงค์แล้วนะครับ Sedan แบบหรูๆแบบนี้ก็ยังมีนะครับ นี่คือ เอ ห้า Sportback ครับ เป็นสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ราคา สามล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ลองเลือกดูว่าจะเอาแบบไหนดีครับ หรือว่าจะขยับมาที่ตัวนี้ครับ เอ ห้า Coupe นะครับ เป็นแบบสไตล์คูเป้นะครับ สองประตูนะ นี่ราคาสองล้านเจ็ดนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ราคาเขามีให้ชัดเจนตัวนู้นเนี่ย เอ แปด แอล นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะ นี่ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะหรูมาก บอกเลยว่าถ้าใครสนใจลองไปดูคลิปเก่าผมนะครับ คลิปเก่าผมมีการดูรอบคันนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่แหมหรูๆหราๆนะครับ อันนั้นละเอียดกว่านะครับ อันนี้เราดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ นี่เป็นประตูดูดด้วยนะ นี่มันดูดกลับไปนะ เมื่อกี้เปิดไม่สนิทนะ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ อ่า ตัวนี้เป็น เอ สี่ นะครับ เป็น Sedan น้องเล็กดีกว่านะ ตัวเล็กๆขับง่ายๆนะครับ คันนี้เลยต้องบอกเลยว่าถ้ามาเป็น Audi เมื่อไหร่นะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ เราลุยกันมาหลายรอบแล้วนะครับ สองล้านหกเท่านั้นนะครับ สองล้านเจ็ดแหละ เอาพูดง่ายๆนะครับ ได้โปรด้วยนะ โปรเนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่าแค่ประกันภัย ห้า ปีฟรีเนี่ยก็ หลายแล้วนะฮะระดับแสนบาทแล้วนะครับอ่าหรือจะเป็นตัว AUDI TT RS ครับเหนือกว่าเมื่อกี้อีกนะฮะขึ้นไปตอนนี้จะเป็นระดับ อาร์ เอส ครับขับได้แรงขึ้นครับเครื่อง สองจุดห้า ลิตร สี่ร้อย แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำศูนย์ถึงร้อยได้ สามจุดเจ็ด วินาทีครับ ราคา ห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สีเหลืองครับ มีคนพูดหลายคนแล้วครับว่าถ้ามาขับ AUDI TT ครับ มันต้องเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยว่าจะเขียวมะนาวไม่แน่ใจนะ ลองดูนะครับนี่อ่าหรือจะเป็นคันนู้นก็ได้นะครับ ลองไปดูนะ คันนี้จะเป็น A เจ็ด Sportback ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานแล้วเราดูรอบคันไปเรียบร้อยแล้วครับ ห้าล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ตัวนี้จะเป็น Black Edition นะ ถ้าตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ล้านปลายๆ สี่ล้านเจ็ดนะครับโดยประมาณนะครับ อ่า แล้วก็ขับมาที่ตัวนี้ครับ นี่คือรถ อาร์ เอส ห้า นะครับ เป็นรถสปอร์ตนะฮะ ตัวแรงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ จากทาง AUDI ครับ ราคา หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วี หก นะครับ ไบเทอร์โบ ต้องบอกว่าขับสนุกมากนะครับ ตัวนี้ผมเคยขับในสนามเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขับมันมากๆ เสียงเพราะมากๆด้วยนะฮะ ตัวนี้ชอบสุดๆนะ หรือจะเป็น อาร์ เอส ตัวนี้ครับ เป็น อาร์ เอส สี่ Avant Quattro นะครับ Competition Avant ก็คือตัวที่เป็นตัว แวนนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ โปรโมชั่นอะไรลองมาถามดูเอาเองครับ มีส่วนลงส่วนลดอะไรก็ว่าไป นี่คันนี้ครับ AUDI e-tron จี ที ครับ รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และแถมรุ่นนี้ครับเป็นรุ่น อาร์ เอส ด้วยนะครับ เป็นตัวที่แรงขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ ราคาอยู่ที่ สิบ ล้านเองครับ โดยประมาณครับ สิบล้านหนึ่งแสนเก้า หมื่น บาทนะครับ อาร์ เอส e-tron จี ที Quattro ด้วยนะครับ แหมหรูหรามากครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้ขับนะ เพราะว่าแม่สิบกว่าล้านนะ ตัว demo ไม่มีให้นะครับ เปิดมา โอ้โห ข้างในโคตรหรูนะฮะ โคตรหรูเลย นี่ฮะ เกียร์เนี่ยเหมือนตัว e-tron จี ที เลยนะครับ นี่ แต่เบาะเนี่ยเป็นตัว อาร์ เอส นะ นี่หรูกว่านะ ไม่ใช่หรูกว่าดิ เท่กว่านะฮะ นี่เรามาดูข้างหลังหน่อย ข้างหลัง มันเป็นหลังคานะครับ คาร์บอนไฟเบอร์นะ นี่บอกเลย ทั้งแผ่นนะครับ ไม่มีกระจกก็จริงนะ แต่เป็นหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์นะ นี่ เปิดมาข้างหลังครับ นี่ไม่เน้นนั่งอยู่แล้วครับ เน้นซิ่งนะฮะ นั่งอาจจะไม่สบายนะข้างหลังนะ นี่ แต่ว่าก็ยังพอนั่งได้นะ ยังมีความหรูหราอยู่หน่อยครับ อาจจะมีตัวควบคุมแอร์แค่เป็นกำลังลมนะ แต่ว่ายังมีช่องแอร์ให้นะครับ อ่า ออปชั่นเยอะนะครับ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นเยอะนี่ ปิดเข้าไปไม่มีประตูดูดนะรุ่นนี้นะ เพราะว่ามันเป็นรถสปอร์ตนะ อ่ะ ก็ลองเลือกดูครับ นี่คือรอบๆบูธของ AUDI นะครับ ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในรอบนี้ครับ โปรโมชั่นเยอะครับ ราคามีให้เลือกครับ สอง ล้านไปปลายๆไปจนถึง สิบ ล้าน สิบเอ็ด ล้านอะไรก็ว่ากันไปนะ มีให้เลือกเยอะมากครับ และที่สำคัญครับ ผมต้องบอกเลยครับ เท่าที่ขับ AUDI มาในทุกรุ่นแล้วเนี่ย ไม่เคยผิดหวังเลยเพราะว่าขับดีทุกรุ่นแรงทุกรุ่นและช่วงล่างอย่างเทพฮะต้องบอกเลยนะฮะมีโปรโมชั่นมากมายนะครับมีทั้งดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หก ปีนะครับประกันภัยชั้นหนึ่งนาน ห้า ปีนะครับนี่อย่างที่บอกไปแล้วครับสูงสุดนี่เขาให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หก ปีเลยนะแต่ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรพวกนี้ต้องลองไปดูเอานะฮะลองมารับข้อเสนอได้ครับมามีที่ปรึกษาการขายเยอะแยะครับมาลองมาปรึกษาดูครับมีส่วนลดให้ไหมนะครับมีโปรโมชั่นอะไรจะให้ได้บ้างแล้วก็ที่สำคัญครับต้องลองขับนะครับแนะนำเลยว่าต้องลองขับนะฮะเพราะได้รู้เลยครับว่าคันนี้มันน่าซื้อจริงๆครับแวะมาได้ครับที่บูธ Audi ครับภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เลยครับ